ว่างก็บ่ว่างเนาะ
<laughs> ปรุงเครื่องเอาเองน่าใจไปแล้วแล้วชิมก่อนว่ามันแซ่บวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินเอง กระเทียมเกลียว มีหมูมีไข่ ชอบเยอะๆ นะคะนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บเจ๊บุญเพียร สวัสดีค่ะ บุญเพียรแจ่มจันทร์จ้า วันนี้เราก็มาทำก๋วยเตี๋ยวกินเองอีกแล้วค่ะ เกี๊ยว หมูเยอะๆเลยค่ะ ลองดู อร่อย แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวทำเองจ้าเสร็จแล้วพร้อมทานจ้า มาเด้อค่ะ ก๋วยจั๊บค่ะ
ว่างก็บ่ว่างเนาะ
<laughs> ปรุงเครื่องเอาเองน่าใจไปแล้วแล้วชิมก่อนว่ามันแซ่บ
ว่างก็บ่ว่างเนาะ
<laughs> ปรุงเครื่องเอาเองน่าใจไปแล้วแล้วชิมก่อนว่ามันแซ่บสวัสดีค่ะ บุญเพียรแจ่มจันทร์จ้า วันนี้เราก็มาทำก๋วยเตี๋ยวกินเองอีกแล้วค่ะ เกี๊ยว มีผักบุ้งสดๆจากสระจากสวนตัวเองด้วย หมูเยอะ ชูรสนิดนึงนะคะ พริกนิดนึงนะคะ อันนี้ปรุงให้ทวดนะคะก๋วยจั๊บใส่ไข่ด้วย วันนี้เมนูก๋วยจั๊บ หิวเมื่อไหร่ทำกินเมื่อนั้นนะคะ มีผักบุ้งสดๆจากสระจากสวนตัวเองด้วย หมูเยอะ นะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำซุปนะคะ น้ำซุปทำเองค่ะ น้ำซุปก็ทำเองกับมือเลยค่ะ ใส่หมูด้วย มีตับด้วย ตับให้ยายทวด เพราะว่าหมูจะเคี้ยวไม่ไหว นะคะใส่หมูด้วย มีตับด้วย ตับให้ยายทวด เพราะว่าหมูจะเคี้ยวไม่ไหว นะคะ กระเทียมเสร็จเนาะค่ะ เกี่ยวกระเทียมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปรุงเครื่องค่ะ ปรุงเครื่องให้ทุก อร่อย แซ่บ ของตัวเสร็จแล้วก็ปรุงของตัวเองมากินก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้อง วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินเองค่ะ ทำเองกินเอง ไม่ต้องเกรงใจใคร ใส่เครื่อง ชอบเยอะๆ นะคะนะคะ เดี๋ยวนะคะ ชอบเยอะๆ นะคะนะคะ เดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะ บุญเพียรแจ่มจันทร์จ้า วันนี้เราก็มาทำก๋วยเตี๋ยวกินเองอีกแล้วค่ะ เกี๊ยว ใส่ตับ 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 เครื่องไฮไลท์เด้อะ ร้อนร้อนร้อน
โอ้ย
น้ำส้มนิดนึงทวดไม่ชอบ เปรี้ยวไม่ชอบหวาน ปรุงใส่อะไรเยอะแยะค่ะตอนนี้ของบุญเพียรค่ะ นี่เลยพริก นี่เลย ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บเจ๊บุญเพียร ก๋วยจั๊บใส่ไข่ด้วย วันนี้เมนูก๋วยจั๊บ หิวเมื่อไหร่ทำกินเมื่อนั้นนะคะ อร่อย แซ่บ มีผักบุ้ง สดๆจากสระจากสวนตัวเองด้วย หมูเยอะ ชอบเยอะๆ นะคะนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บเจ๊บุญเพียร น้ำตาล นี่เลยผงนัว นะคะ ทำเองทุกอย่างนะคะเพื่อนๆมีหมูด้วยใส่หมูด้วยนะคะ ปรุงใส่อะไรเยอะแยะค่ะตอนนี้ของบุญเพียรค่ะ นี่เลยพริก นี่เลย ชอบเยอะๆ นะคะนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บเจ๊บุญเพียร น้ำตาล นี่เลยผงนัว แซ่บหรือเปล่า แล้วค่อยเติมเอา แซ่บบ่แซ่บกินได้เบิดมันว่า หมูเยอะๆเลยค่ะ ลองดู น้ำส้มนิดนึงทวดไม่ชอบเปรี้ยวไม่ชอบหวานนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำซุปนะคะน้ำซุปทำเองค่ะน้ำซุปก็ทำเองกับมือเลยค่ะ
ว่างก็บ่ว่างเนาะ
<laughs> ปรุงเครื่องเอาเองน่าใจไปแล้วแล้วชิมก่อน ว่ามันแซ่บใส่หมูด้วยมีตับด้วยตับให้ยายทวด เพราะว่าหมูจะเคี้ยวไม่ไหว นะคะแซ่บหรือเปล่า แล้วค่อยเติมเอา แซ่บบ่แซ่บกินได้เบิดมันว่า ทวดถ้วยหนึ่ง นะคะ ทวดไม่ชอบหวานใส่น้ำตาลนิดนึงจ้า ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บเจ๊บุญเพียร ของทวดเสร็จแล้วก็ปรุงของตัวเองมากินก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้องวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินเองค่ะ ทำเองกินเองไม่ต้องเกรงใจใคร ใส่เครื่องก๋วยจั๊บใส่ไข่ด้วย วันนี้เมนูก๋วยจั๊บ หิวเมื่อไหร่ทำกินเมื่อนั้นนะคะ สวัสดีค่ะบุญเพียรแจ่มจันทร์จ้าวันนี้เราก็มาทำก๋วยเตี๋ยวกินเองอีกแล้วค่ะ เกี๊ยว นะคะ ทำเองทุกอย่างนะคะเพื่อนๆมีหมูด้วยใส่หมูด้วยนะคะ ใส่ตับใส่ตับใส่ตับ เครื่องไฮไลท์เด้อะ ร้อนร้อนร้อน
โอ้ย
น้ำส้มนิดนึงทวดไม่ชอบเปรี้ยวไม่ชอบหวานมีผักบุ้ง สดๆจากสระจากสวนตัวเองด้วย หมูเยอะ กระเทียมเสร็จเนาะค่ะเกี่ยวกระเทียมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปรุงเครื่องค่ะปรุงเครื่องให้ทุกหมูเยอะๆเลยค่ะ ลองดู ทวดถ้วยหนึ่ง นะคะ ทวดไม่ชอบหวานใส่น้ำตาลนิดนึงจ้า อร่อย แซ่บ โอ้ร้อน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  ร้อนแดดร้อนแดดแดดร้อนจริงๆเลย อึบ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 ปรุงของตัวเอง หมูเยอะๆเลยค่ะ ลองดู ก๋วยเตี๋ยวทำเองจ้าเสร็จแล้วพร้อมทานจ้ามาเด้อค่ะ ก๋วยจั๊บค่ะ น้ำส้มนิดนึงทวดไม่ชอบเปรี้ยวไม่ชอบหวานของทวดเสร็จแล้วก็ปรุงของตัวเองมากินก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้องวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินเองค่ะ ทำเองกินเองไม่ต้องเกรงใจใคร ใส่เครื่องมีผักบุ้ง สดๆจากสระจากสวนตัวเองด้วย หมูเยอะ ปรุงใส่อะไรเยอะแยะค่ะตอนนี้ของบุญเพียรค่ะ นี่เลยพริก นี่เลยหมูเยอะแยะเลย